เศษเงิน
แต่นี่คือเงินที่หญิงจะใช้ทั้งเดือน
นี่เธอตั้งใจจะไม่ให้ฉันใช่ไหม
บ้านเราไม่ได้รวยแบบที่แพนคิด
ดูถูกกันเกินไปแล้วนะหญิงอร
ขอโทษถ้าหญิงคิดผิด
ไม่ต้องมาสอน ปากเก่งขึ้นนะนึกว่าจะรักษาความเป็นผู้ดีได้ตลอดรอดฝั่งซะอีก
ฉันชอบเป็นก็โกรธเป็นอย่าพูดถึงความเป็นผู้ดีพร่ำเพรื่อมันน่าขำ
ขำตรงไหนไม่ทราบ
คนสันดานทรามย่อมไม่เข้าใจความเป็นผู้ดีของใครยิ่งเธอพูดก็ยิ่งแสดงถึงความโง่
เรื่องผัวเมียเข้าพระเข้านางกันก็แบบนี้แหละหญิงออนอ่ะอ่อน
ใช่ฉันหน้าบางเพราะฉันไม่เคยเป็นเมียใครไม่เหมือนเธอที่ช่ำชองสองผัวโกรธทำไมเกิดจะหน้าบางขึ้นมาหรือไง
หญิงออน
จะทำไมไม่มีเล็กฉันไม่ตายหรอกฉันจะอุทิศเป็นทานให้ด้วยความเต็มใจคิดว่าคงได้บุญแรง
ฉันไม่ใช่สัมภเวสีขอส่วนบุญจากเธอ
เธอไม่ใช่สัมภเวสีหรอกแพนเธอเป็นเปรตศีลธรรมเสื่อมไม่พอ ยังจิตใจโหดร้ายอำมหิต
หญิงออน
เก็บเสื้อผ้าแล้วออกไปจากที่นี่ซะ
กูไม่ได้หูหนวกกูได้ยินแต่กูไม่ไป
ยังอยากได้ของที่ไม่ใช่ของเธอไปถึงไหนออกไป
แพ้เราผ่านแบบเนี้ย ไม่สมกับเป็นคติยนารีเลยนะดีแตกแล้วหรือไง
ฉันไม่ได้แพ้เธอเพราะฉันไม่เคยลงสนามแข่งกับเธอตั้งแต่แรกมีแต่เธอที่พยายามจะแข่งกับฉันคนเดียวคิดดีแล้วเหรอที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแค่ต้องการเอาชนะฉัน
ไม่ต้องมาสอนชีวิตฉันฉันคิดเองตัดสินใจเอง
อย่างนั้นก็เตรียมรับผลที่ตามมาให้ดี
เออทำเองรับเองได้ไม่ต้องมาสารแหน่
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น